อันนี้น่าจะเป็นเคสที่มีปัญหาผมว่านะประมาณสักเกือบ 50% ของเคสที่มาแก้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับ อย่างนี้เราเรียกว่าเคสฐานอกหย่อน ถ้าเราดูหน้าอกข้างซ้ายของคนไข้เนี่ยฐานอกนี่หย่อนต่ำลงมาประมาณเกือบ3 เซนเลยนะครับ แล้วกลับพบว่าคนไข้นี่มีปัญหาซึมเศร้าด้วยนะ บางครั้งแก้ไม่หายนะ คนไข้นี่คือเสียการเสียงานเลยนะ
ค่ะ
การแก้ไขอาจจะไม่ได้เจ็บมากขึ้นอย่างที่เราเข้าใจกลับกันเลยนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วงานแก้ไขกินเวลานานแต่ไม่เจ็บ ทุกวันนี้เราใช้เป็นซิลิโคนเนี่ยเขาเรียกว่า nano smooth ก็คือผิวเรียบที่มีความขรุขระระดับไมครอนเลยอะขนาดเล็กมากเลยครับทำให้มันไม่เกิดการอักเสบ แล้วก็ไม่ไปกระตุ้นมะเร็งละ หรือว่าเราจะเรียกย่อๆว่า muscle sparing ก็ได้ คือการผ่าตัดแบบรักษาสภาพกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจจะค่อนข้างใหม่นิดนึง แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าในอนาคตจะมีการใช้งานอย่างมากเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ BreastMatter เราเป็นหับที่จะมอบความรู้และเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับการดูแลเต้านมของสาวๆค่ะ ในโอกาสนี้เข้าสู่เดือนแห่งความรักทาง BreastMatter ก็มีแคมเปญพิเศษ ขอแชร์และส่งต่อความรักความห่วงใยให้กับสาวๆค่ะสำหรับ EP แรกในวันนี้นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาพูดคุยในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะคุณหมอได้รับเชิญไปพูดในงานศัลยแพทย์ตกแต่งประจำปีที่ประเทศเกาหลีหรือ KPRS 2024 เดี๋ยวเราไปพบกับคุณหมอกันเลยค่ะ วันนี้อยู่กับคุณหมอพีระเทียนไพฑูรย์จาก PSC Clinic ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องโม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมนายแพทย์พีระเทียนไพฑูรย์นะครับ
รบกวนคุณหมอแนะนำตัวได้เลย
ปัจจุบันเป็น owner เป็นเจ้าของของ PSC Clinic นะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่ง แล้วก็ขณะเดียวกันก็ทำงานเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งอยู่ที่โรงพยาบาลพระราม 9ด้วยครับ ส่วนตัวแล้วก็ทำงาน ด้านนี้นะครับเน้นทางด้านหน้าอกนี่มามากกว่า
ค่ะ
18 ปีแล้วครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะโมขอเข้าคำถามแรกเลยนะคะ เวลาคนไข้ที่มาหาคุณหมอเนี่ยเวลาเขามีปัญหาอยากแก้ไขเนี่ย ส่วนมากปัญหาจะเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
เท้าความก่อนว่าจริงๆประเทศเราเนี่ยครับมีการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยตามสถิตินะมากกว่า 30,000 ราย
30,000 ราย
การที่คนไข้มีปัญหาเรื่องของการเสริมหน้าอกเนี่ยก็เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นปัญหานะ เพราะว่าลองนึกภาพดูว่าทุกคนก็ไม่คาดหวังอะทำครั้งหนึ่งก็อยากจะให้จบใช่ไหมครับ คิดว่าโอ้ครั้งนี้ทำเป็นครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ยแต่ความเป็น
ไม่คาดหวัง
ไม่คาดหวังว่ามันจะเกิดปัญหาใช่อย่างเงี้ยเลยใช่เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องป้องกันเรื่องนี้ให้ดี
แต่อาจจะผิดหวัง ค่ะ
ทีนี้ปัญหาที่พบเนี่ยมันก็มีหลากหลายเนาะพี่ให้น้องโมเดา มันมีอะไรได้บ้าง
อย่างแรกเลยเรื่องไซส์
ขนาด
ค่ะ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะจะได้ยินเรื่องอื่นอะไรบ้าง
สองอาจ จะมีพังผืดหรือเปล่าคุณหมอแบบทำให้แบบ
พังผืดใช่ไหม
รูปทรงหรือว่าขนาดแล้วก็แบบผิวสัมผัส ต่างๆใช่ค่ะ
ไม่ธรรมชาติไม่นิ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับคือถ้าเกิดว่าเราสรุปปัญหาที่เราพบบ่อยๆฮะ
ค่ะ
จริงๆมันจะมีสัก5ข้อนะก็แบ่งได้เป็น2ยอยักษ์ก็คือย่นแล้วก็หย่อนแล้วก็อีก2ขอไข่ก็คือขนาดแล้วก็แข็งขนาดคือขนาดไม่เท่าซ้ายขวาแตกต่างกันมากเกินไปแข็งก็คือเป็นพังผืด
อืมค่ะ ค่ะ
จับแล้วไม่นิ่มไม่เป็นธรรมชาตินะครับข้อสุดท้ายคือเรือละก็คือระดับบางครั้งขนาดเท่ากันสวยเชียวแต่ปรากฏว่าระดับแตกต่างกันมากเกินไปก็เป็นปัญหาเลย
อืม อ๋อ เหมือนซ้ายสูงกว่าขวาต่ำกว่า
อ๋อ อย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็เรากลับพบว่าคนไข้นี่มีปัญหาซึมเศร้าด้วยนะบางทีอ่ะมันมากไปกว่าที่จะเป็นรูปลักษณ์อ่ะนะครับใช่
ค่ะเข้าใจครับเพราะว่าร่างกายเราก็ love ตั้งแต่เวลาเราอาบน้ำเราอยู่ด้วยกับตัวเองอะเราถ้าสมมุ่ติเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจตั้งแต่ข้างในมันก็
ใช ใช่
inner ออกมาจาก outer
ใช่มีปัญหาครอบครัวได้นะครับปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
mental เรื่องของภาวะซึมเศร้าก็พบบ่อยบางครั้งแก้ไม่หายนะคนไข้นี่คือเสียการเสียงานเลยนะเพราะว่าเขาจะเครียดจมอยู่กับปัญหาเลยครับแล้วบางครั้งเขาไปแก้ไขหลายๆที่มาอย่างเงี้ยแล้วมีปัญหาเนี่ยครับ
ค่ะ ซึ่งโมก็เข้าใจคุณหมอนะคะว่าแบบปัญหาของคนไข้ก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปแต่ว่า อยากสอบถามนิดนึงค่ะมีวิธีการปลอบใจคนไข้ให้หายกังวลยังไงบ้างกับการแก้ไขหน้าอกครั้งต่อไป
ฝากถึงทุกคนบอกว่าไม่ต้องเครียดไปทุกอย่างมีทางแก้จริงๆ
ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ กล้ายืนยันนะครับผมว่าการทำผ่าตัดเต้านมอะครับจริงๆแล้วงานของเราอะครับมันเป็นงานคราฟต์นะมันเป็นงานเฉพาะด้านใช้มือใช้ความคิด
อืม
รวมทั้งมันเป็นศาสตร์และศิลป์อะสองอย่างผสมกันนะครับศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์นะ
ค่ะ
ใช้เหตุและผลแล้วก็ความรู้ที่มีปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าความรู้ทางด้านกายวิภาค
ค่ะ
เทคนิคผ่าตัดต่างๆเนี่ย มัน advance มาก
อือฮึ
เรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีเทคนิคต่างๆแล้วเราเข้าใจปัญหาดี Key Success ของการแก้นะคือการที่คุณเข้าใจปัญหาอย่างถ่องแท้ลึกแค่ไหนถ้าคุณเข้าใจว่าสาเหตุนี้มันเกิดจากอันนี้ คุณแก้ไขมันนะได้อย่างถูกต้องตามนี้เลยนะครับ สิ่งนี้ก็จะหายค่อนข้างชัดเจนแน่นอนนะฮะส่วนศิลป์ก็เป็นเรื่องของความสวยงามว่าคุณจะ
ค่ะ
set up อย่างไรให้หน้าอกเนี่ยสวยงามรับหุ่นของเขาเพราะผมไม่คิดว่าหน้าอกที่ดีอ่ะคือหน้าอกที่ใหญ่หรือหน้าอกที่เล็กหน้าอกที่ดีคือต้องเหมาะกับตัวเขาเสมอขนาดซิลิโคนที่มากเกินไปนะครับจะสร้างแต่ปัญหาและจะกระตุ้นให้ปัญหาเนี่ยมาเร็วขึ้น
อืม สรุปโดยรวมว่าหน้าอกที่ดีคือหน้าอกที่พอดีถูกต้องไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่ครับและเป็นเทรนด์มากๆเลยนะถ้าเราบอกว่าเนี่ยปีพศเนี่ย2025เนี่ย
ค่ะ
เทรนด์หน้าอกอะไรมาแรงนะนี่เลยคือหน้าอกที่พอดีตัวส่วนซิลิโคนเองก็มีเรื่องของการมาขอเปลี่ยนขนาด เปลี่ยนแบรนด์มากขึ้น
อือฮึเปลี่ยนไซซ์เปลี่ยนแบรนด์
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีตัวเลือกเยอะ
อ๋อใช่ๆใช่ค่ะ
ใช่มีเทคโนโลยีของซิลิโคนมาเพิ่มมีการฝังชิปเพื่อให้เราติดตามดูได้ว่าคุณใส่อะไรไว้
อืม
อันนี้ก็เป็น advance นะเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเงี้ยครับซิลิโคนที่มีการตอบรับดีกับร่างกายเนี่ยก็มีผลนะครับทุกวันนี้เราค่อนข้างที่จะเป็นโลกของเทคโนโลยีเนาะเราก็คิดกันในแง่ของว่าไม่ใช่ว่าคุณเอาวัสดุเนี้ยใส่เข้าไปแล้วจบแค่นี้
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
เรามองกันระยะยาวครับว่า เนี่ยเขาจะมี interaction นะหมายถึงว่ามันมีปฏิกิริยายังไงกับร่างกายของมนุษย์ระยะยาวเนี่ยปัญหาน้อยกว่าจริงหรือไม่
อืม อ๋อเขา test มาหมดแล้ว
ใช่ซิลิโคนที่มีปฏิกิริยาตอบสนองต่ำย่อมดีกว่าภาษาแพทย์เราก็เรียกว่า biocompatibility คือการเข้ากันได้ของวัสดุซิลิโคนกับร่างกายมนุษย์ซึ่งมีงานศึกษาเลยนะครับว่าวัสดุแต่ละแบบแต่ละแบรนด์แต่ละดีไซน์เนี่ยมันมีความแตกต่างกัน
ฟังแล้วก็รู้สึกโล่งใจเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนไข้แล้วเรารู้สึกว่าอยากแก้ไขจริงๆแล้วแบบตัดประจบปัญหาเนี่ยฟังคุณหมอแล้วแบบโอเคเรามีกำลังใจอะเราใจชื้นขึ้นมาแบบว่าโอเคถ้าเราเจอคุณหมอที่ดีเจอโรงพยาบาลที่ดีหรือว่าคลินิกที่เป็นชั้นนำอะเรารู้สึกว่าปัญหาที่เรามีสามารถแบบแก้ไขได้100%ขอบคุณค่ะ
แก้ได้แก้ได้
คุณหมอคะโมอยากรู้เรื่องของการแก้ไขอะค่ะมันจะใช้ระยะเวลานานกว่าปกติไหมแล้วมันมีข้อเท็จจริงมาลบล้างความเชื่อในการแก้ไหมคะว่าแบบการแก้ไขจะต้องเจ็บกับการทำครั้งแรกเสมอ
ครับ อืม โอ้อันนี้กลับกันละ
กลับกันเหรอคะคุณหมอ
ใช่ใช่ใช่จริงๆแล้วการแก้ไขโอเคละมันนานขึ้น
ค่ะ
นี่แน่นอนนะครับมันก็จะมีหลากหลายกรรมวิธีขึ้นกับปัญหา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเนื้อเยื่อเราบางเกิน
อือฮึ
แล้วเดิมเนี่ยเราเคยใส่ไว้เหนือกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ เราต้องพยายามหา เนื้อเยื่อมาให้หนาขึ้นวิธีการที่ดีก็คือการเปลี่ยนไปใส่ใต้กล้ามเนื้อ
อ๋อค่ะ
ซึ่งงั้นเราต้องมีการเลาะพังผืดเสร็จปุ๊บต้องมีการย้ายช่องนะครับเปลี่ยนไปไว้ใต้กล้ามพวกนี้ก็จะกินเวลาผ่าตัดยากขึ้นแล้วก็มีการแต่ก็มีดีเทลในรายละเอียดอย่างเงี้ยครับในการที่จะทำให้มันโอเคคงรูปนะอะไรอย่างเงี้ยครับงานแก้ไขอาจจะไม่ได้เจ็บมากขึ้นอย่างที่เราเข้าใจกลับกันเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วงานแก้ไขกินเวลานานแต่ไม่เจ็บ
อือฮึ ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ใช่
อาถือว่า
อาการเจ็บส่วนใหญ่มัน
ลบล้างความเชื่อได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอาการเจ็บส่วนใหญ่เกิดจากการที่กล้ามเนื้อตึงบวมใช่ไหมครับ
อา ครั้งแรก
ซึ่งส่วนใหญ่งานแก้ไขเนี่ยครับกล้ามเนื้อมักจะยืดมาแล้ว
ค่ะ
ผิวหนังยืดมาแล้วกล้ามเนื้อยืดมาแล้วมันก็จะไม่ค่อยปวดมากครับระยะเวลาน่ะแน่ๆอยู่แล้วความยากก็ขึ้นกับความชำนาญด้วยอย่างใหม่ๆโอ้โหสมัยเมื่อคุณหมอจบมาแพทย์ใหม่ๆนะทำผ่าตัดแก้หน้าอกนะ
อืม ตื่นเต้นไหมคะคุณหมอ
โอ้โหเหงื่อออกอะเหงื่อออกหลังอะ
<laughs>
จริงๆแบบโอ้โหทำไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเคยแต่รู้ทฤษฎีเนาะแต่ผมว่าเคสแก้ไขอะเป็นเคสที่เรารู้สึก
อืม
fulfillment ตัวเรา หมายถึงว่ามันพิสูจน์ความสามารถ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราแก้เขาสำเร็จนะโอ้โหเขาจะ trust เราอย่างมากเลย
ปลื้มปิติเลย
ใช่ใช่มันเหมือนแก้ ยกปัญหาชีวิตเขาออกเลยอะครับใช่
ค่ะ แล้วมันมีความเชื่ออย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าการแก้ไขเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเช่นสมมุติว่าเราผ่าตัดครั้งแรกเราเป็นพังผืดแล้วแล้วครั้งที่2การแก้ไขเราก็เป็นการผ่าตัดอีกมันจะเป็นพังผืดเพิ่มขึ้นไหมคะคุณหมอ
ถือว่าเสี่ยงขึ้นนะอันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องระวังครับอย่างนี้เมื่อกี้น้องโมพูดถึงพังผืดผมคิดว่าท่านผู้ชมเองอาจจะนึกว่าพังผืดนี่มันเป็นสิ่งที่ป้องกันไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม อ๋อค่ะ
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยผมคิดว่ามันป้องกันได้ส่วนหนึ่งเลยนะเขาพิสูจน์แล้วว่าการเกิดพังผืดเนี่ยก็คือปฏิกิริยาของร่างกายนะเกิดการตอบสนองเกิดการอักเสบเรื้อรังประเภทหนึ่งผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีตรงนี้มีการอักเสบสิ่งที่ร่างกายจะทำก็คือเขาก็จะพยายาม
Recovery heal ร่างกาย
healing ตัวเองโดยการสร้างเซลล์เข้ามาเซลล์พวกนี้ก็เป็นเซลล์พวกไฟบรินเป็นเซลล์คอลลาเจนพวกนี้นะครับเข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคือว่าถ้าเราปล่อยให้การอักเสบนี้นานกว่าปกติร่างกายมันก็จะสร้างเซลล์นี้มากกว่าปกติด้วยจำนวนเซลล์ก็จะมากพอมันมากแล้วเนี่ยบางทีมันก็เกิดวนลูปนะเกิดการกระตุ้นแล้วก็เกิดเป็นความหนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเรื่องของงานเคสแก้ไขนะครับเราต้องวางแผนดีมากๆเลยแล้วก็ผ่าตัดนิ่มนวลบาดเจ็บให้น้อยเพื่อให้
อืม อืม อือฮึ
กลไกเนี้ยมันเกิดน้อยที่สุด
อ๋อการที่ร่างกาย
โอกาสเกิดพังผืดซ้ำก็จะน้อยใช่
ไม่เจ็บเกินไป
ใช่
ร่างกายก็จะไม่ healing เยอะเกินไปถูกต้องไหมคะ
ใช่ต้องให้มันบาดเจ็บน้อยที่สุดตอนเริ่มต้น
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ครับ ห้ามเลือดต้องดีเพราะว่าเลือดเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่กระตุ้นนะครับทำให้ร่างกายรู้ว่าตรงนี้บาดเจ็บเยอะ
ค่ะ อะอันเนี้ยเราพูดถึงเคสการแก้ไขหนูอยากให้คุณหมอยกตัวอย่างให้หนูหน่อยได้ไหมคะว่าแบบมีเคสไหนบ้างที่คุณหมอทำมาแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเคสที่คนไข้ดูหรือว่าผู้ชมทางบ้านดูแล้วรู้สึกว่าเออปัญหาเนี้ยที่เราเห็นภาพเนี่ยที่เขาเจออยู่เนี่ยแล้วมันมีการแก้ไขไปในทางที่ดีแล้วแบบว่าปัญหาที่เขาเจอแก้ไขได้แล้วจริงๆได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวมาดูเคสที่เจอบ่อยๆกัน นะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอย่างนี้เราเรียกว่าเคสฐานอกหย่อนถ้าเราดูหน้าอกข้างซ้ายของคนไข้เนี่ยฐานอกนี่หย่อนต่ำลงมาประมาณเกือบๆ3เซนเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นภาษาแพทย์เราเรียก
อืม
bottom out bottoming out ก็คือการตกท้องช้างหย่อนลงมาข้างหนึ่งเจอบ่อยมากนะในปัจจุบัน
อืม หนูอยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรทั้งๆที่แบบว่าตอนหนูคิดว่าตอนทำอะคุณหมอทุกท่านก็คงทำให้มันเท่ากัน
ใช่ ถูกไหม
แน่นอนอยู่แล้วแต่พอระยะเวลามันผ่านไปเนี่ยทำไมมันถึงตกท้องช้างลงมาแบบไม่เท่ากันเกิดจากอะไรเหรอคะคุณหมอ
ตกลงมา ใช่ มันเกิดจากการที่ว่าฐานอกอ่ะบังเอิญมันมีสองข้าง แล้วข้างเนี้ย
อืม
อาจจะต้องอ่อนแอกว่าอีกข้างหนึ่งแล้วซิลิโคนเนี่ยก็มีการเซาะตัวลงมามันไม่ได้เกิดทันทีหรอกครับไม่มีศัลยแพทย์คนไหนปล่อยเคสอย่างเงี้ยออกมาทันที
อ๋อ อืม อืม
มันมาเกิดภายหลังทั้งสิ้นแหละนั่นเป็นเหตุผลให้จริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคในการผ่าตัดนะฮะถึงสำคัญมากอันนี้อาจจะตั้งแต่เรื่องของการลดความเสี่ยงด้วยนะครับการเลือกซิลิโคนที่เหมาะสมขนาดซิลิโคนที่เหมาะสมกับสภาพเนื้อเยื่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเทคนิคต่างๆเนี่ยจะต้องสามารถที่จะอุ้มซิลิโคนตัวนี้อยู่ได้จริงๆในระยะยาว
อืมเพราะว่าการทำหน้าอกก็คงไม่มีใครอยากเปลี่ยนทุกแบบ2ปี3ปีเป็น trend อะไรที่มันเร็วขนาดนั้นเนาะคุณหมอ
ใช่ใช่การทำให้ซิลิโคนเนี่ยคงที่เขาเรียก
ค่ะ
stability การ stabilize ซิลิโคนเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะเพราะว่ามันกระทบกับรูปทรงโดยตรงเลย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ถ้าน้องโมลองดูภาพด้านซ้ายจะเห็นว่าเห็นไหมหัวนมเหมือนกับเขาหมุนขึ้นข้างบน จริงๆหัวนมกับซิลิโคนนะครับเขามีปฏิสัมพันธ์กันแบบนี้นะเหมือนลูกบอล
อืม เหมือน มันแบบอา
ถ้าซิลิโคนลงต่ำหัวนมก็กระดกขึ้น ดังนั้นเนี่ยจะกระทบกับรูปทรงค่อนข้างรุนแรงเลยครับเวลาเขาลงต่ำนะหัวนมจะหมุนขึ้นข้างบนเลย
ค่ะ อืม ลูกค้าน่าจะเจอเยอะคนไข้น่าจะเจอเยอะปัญหาเป็นปัญหาหลักเลยไหมคะคุณหมอ
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นเคสที่มีปัญหาผมว่านะประมาณสักเกือบ 50% ของเคสที่มาแก้กันอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับนอกเหนือจากพังผืดนะก็ปัญหานี้ก็เจอบ่อยผมคิดว่าปัญหานี้แก้ไขเนี่ยทำได้อยู่แล้วล่ะครับก็คือการเสริมสร้างให้มันแข็งแรงขึ้นมันก็มีวิธีการชัดเจนนะการทำให้ช่องตรงนี้แข็งแรงขึ้นเสริมตัวพยุงกล้ามเนื้อลงไปอะไรเงี้ย
โอ้โฮ อืม อืม
แต่สำคัญกว่าผมว่าป้องกันนะในขั้นตอนทำผ่าตัดครั้งแรกอะครับ
อ๋อ
สาเหตุที่เราเจออันเนี้ยจริงๆก็คือว่ามันไม่ balance กันระหว่างน้ำหนักของซิลิโคนอะ กับตัวพยุงตรงฐานใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าเราอะไปทำลายตัวพยุงตรงฐานรู้ป่ะนี่ปัญหาของเทคนิคเก่าหลายเดือนก่อน
อ๋อ ค่ะ
คุณหมอถูกเชิญไปพูดเรื่องเทคนิคเนี่ยอันหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดเสริมใต้กล้ามเนื้อแบบไม่ตัดกล้ามเนื้อนะครับที่ประเทศเกาหลีเนี่ยแหละครับ ก็เป็นงานประชุมศัลยแพทย์ตกแต่งงานใหญ่ของที่นั่นเราขึ้นไปแล้วก็ไปพูดเรื่องของการทำอย่างไรเนี่ยให้ตัวกล้ามเนื้อนี่มันยังแข็งแรงอยู่โดยที่เราไม่ต้องตัดแต่เราสามารถใส่ใต้กล้ามได้ซึ่งอันนี้อาจจะค่อนข้างใหม่นิดนึง ปกติแล้วเวลาเราจะใส่ใต้กล้ามใช่ไหมครับเทคนิคที่เรารู้จักกันนะถ้าคนที่ตามงานด้านนี้เขาจะรู้จัก dual plane dual plane ก็คือหมายถึงว่าการใส่ใต้กล้ามเขาจะเรียกศัพท์ว่า dual plane ก็คือมีการใส่ทั้งใต้กล้ามแล้วก็เหนือกล้ามผสมกันเพราะเราไม่สามารถใส่ใต้กล้ามทั้งหมดได้เพราะว่ากล้ามเนื้อมันเล็กกว่าซิลิโคนนะครับเขาก็จะตัดกล้ามเนื้อทางด้านล่าง
ค่ะ อ๋อค่ะ
เหมือนเราเปิดคือกล้ามเนื้อมันบังอยู่ก็เปิดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็สอดซิลิโคนเข้าไปใช่ไหมครับซิลิโคนเนี้ยก็จะเข้าไปอยู่มีกล้ามเนื้อบังอยู่แค่ครึ่งเดียวเนี่ยเหมือนมือคุณหมอเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อแล้วก็พลิกขึ้นมาแล้วบังอยู่ประมาณสักแค่นี้นะครับ
อืมค่ะ
แต่ด้านล่างเนี่ยก็จะไม่มีอะไรบังละ
อา
ซิลิโคนก็จะถ่วงที่ฐานอกอย่างเต็มที่เลยซึ่งในอดีตปัญหาอาจจะไม่ได้มากนะเพราะว่าเราใช้ซิลิโคนประเภทผิวทรายแต่ว่าปรากฏว่าเขาไปพบว่าผิวทรายในคนที่มีปฏิกิริยาอักเสบเรื้อรังนานๆอย่างเงี้ยบางทีไปกระตุ้นมะเร็งเซลล์น้ำเหลือง
อืม อ๋อ
ทำให้ผิวทรายเนี่ยลดการใช้งานลงอย่างมากเลยฮะทุกวันนี้เราใช้เป็นซิลิโคนเขาเรียกว่า
ค่ะ
nano smooth ก็คือผิวเรียบที่มีความขรุขระระดับไมครอนเลยอะขนาดเล็กมากเลยครับทำให้มันไม่เกิดการอักเสบแล้วก็ไม่ไปกระตุ้นมะเร็งละแต่ซิลิโคนประเภทนี้มันจะถ่วงที่ฐานอกอย่างเต็มที่นั่นหมายความว่าศัลยแพทย์จะต้องหาทางทำยังไงก็ได้ให้ฐานอกแข็งแรงกว่าเดิม
ค่ะ การที่มีซิลิโคนมามีเทคโนโลยีมาก็คือตอบโจทย์การศัลยกรรมหรือว่าเป็นเหมือนเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่คุณหมอใส่เข้าไปเพื่อให้การทำเคสแต่ละเคสนั้นออกมาดีที่สุดเลย
ผลลัพธ์มันต้องประกอบกันวัสดุที่ดี
ประกอบกัน
ทำให้ร่างกายมีปฏิกิริยาต่ำ feeling ธรรมชาติ แต่ว่าวิธีการใช้งาน
อืม
สำคัญ คนไข้ชอบถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าจริงๆมันก็เหมือนเราไปเชฟอะไปทานอาหารร้านเชฟอะเชฟก็มีวิธีการทำอาหารไม่เหมือนกัน
ค่ะ
รสชาติออกมาไม่เหมือนกันนะ อยู่ที่วิธีการใช้ว่ามันถูกต้องจริง ๆ หรือเปล่า วิธีการปัจจุบันเราก็เลยจะป้องกันปัญหานี้โดยการที่เราจะไม่ตัดกล้ามเนื้อแล้วแต่เราจะแหวกกล้ามเนื้อออกจากกันครับ
อืม
แล้วก็เก็บสภาพกล้ามเนื้อเราเรียกว่า
ค่ะ
MS MS อย่างเงี้ย หรือว่าเราจะเรียกย่อๆว่า muscle sparing ก็ได้ คือการผ่าตัดแบบรักษาสภาพกล้ามเนื้อ ซึ่งอาจจะค่อนข้างใหม่นิดนึง แต่ว่าผมเชื่อมั่นว่าในอนาคตจะมีการใช้งานอย่างมากเลย โอเค
ค่ะคุณหมอหนูอยากสอบถามเคสนี้ค่ะเคสต่อไป
เคสนี้ก็เจอบ่อยนะ อันนี้ก็อีกหลายสิบเปอร์เซ็นต์ของเคสเลย
ค่ะ อันนี้มันเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
อันนี้ ให้น้องโมเดา
เกิดจากผอมลงหรือเปล่าคะน้ำหนักตัวลดหรือว่า
บางลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผิวบางลง
อ๋อผิวบางลง
ใช่ แต่จริงๆแล้วปัญหาเนี้ยมีหลายสาเหตุละไหนพี่หมอให้น้องโมดูซิลิโคนนี่ ซิลิโคนธรรมชาติเนี่ยเราจะนึกว่ามันไม่มีรอยย่น
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วซิลิโคนทุกลูกมีรอยย่นนะ
อืม
หากเรายืนขึ้น มันจะมีรอยย่นเล็กๆเห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าซิลิโคนจะต้องมีการเคลื่อนไหวอะ
อา
คล้อยตัวเหมือนหน้าอก
ค่ะ
มันก็จะมีรอยย่นมาด้วยเสมอ สาเหตุที่สำคัญที่สุดก็คือหากเนื้อบางรอยย่นก็จะ show up ออกมา เขาถึงแนะนำว่าในคนผอมนะครับควรใส่ใต้กล้ามเนื้อ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันบังรอยย่น
ค่ะ อ๋อเข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ใช่
ไม่งั้นมันก็ถ้าสมมุติบนกล้ามเนื้อมันก็จะเหมือนเนื้อเราก็บางมันก็จะแนบ
เนื้อก็จะบางใช่
skin
ใช่
มันก็จะให้เห็นเป็นขอบเป็นริ้วเป็นรอย
นะครับ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการประเมิน
อืม
สภาพเนื้อเยื่อก่อนทำผ่าตัดว่าจะใส่ในชั้นไหนก็สำคัญ
ค่ะ
หากเราเลือกผิดเราก็จะใส่ในตำแหน่งที่ผิดด้วย บางทีไปใส่เหนือกล้ามเนื้อในรายที่ไม่เหมาะสมเป็นต้น
อืม อาหนูเข้าใจในมุมมองของคุณหมอแล้วหนูก็อยากแบบแนะนำคนไข้เหมือนกันเพราะว่าคนไข้ส่วนมากก็จะเป็นการรีวิวปากต่อปากเนาะว่าแบบเนี่ยเพื่อนทำมาแล้วสวยมากเลยเขาใส่บนกล้ามเนื้อ แล้วคนไข้เราก็จะจำแล้วพอไปทำบนกล้ามเนื้อบนกล้ามเนื้อแต่สุดท้ายแล้วหนูว่ามันไม่ค่อย เป็นความรู้ที่จริงเท่าไรเพราะว่าการทำศัลยกรรมบางอย่างหรือหลายๆอย่างมันค่อนข้างที่จะแบบส่วนตัวมากๆส่วนบุคคลมากๆเพราะว่าบางคนก็อาจจะแบบมีสรีระที่ไม่เท่ากัน
ใช่ มันต้อง customize
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่า
มันต้อง customize มากๆ
คุณผู้ฟังเนาะก็แบบอาจจะแบบต้องปรับความมุมมองความคิดที่เรามีต่อการแบบทำหน้าอกนิดหนึ่งจริงๆก็เชื่อคุณหมอเยอะๆหนูว่าน่าจะดีที่สุดค่ะ
ใช่ ใช่ สาเหตุอื่นยังมีอีกนะ มันไม่ใช่ลำพังเฉพาะว่าเนื้อบางนะครับ
ค่ะ
เวลาเรา วางตำแหน่งซิลิโคนที่เพี้ยนนะ ก็ส่งผลได้นะ
ค่ะ อืม
หรือว่าซิลิโคนที่มันเปลี่ยนตำแหน่งไม่ถูกต้อง จะบอกว่าซิลิโคนที่เก่าอายุของซิลิโคนก็มีผล ซิลิโคนที่เก่ารอยย่นก็จะเพิ่ม
อืม
นั่นก็เป็นเหตุผลให้ที่จริงๆซิลิโคนรุ่นใหม่ๆครับ ใส่เจลไม่เหมือนในอดีตละ บริษัทชั้นนำของโลกใบนี้เขาก็ ศึกษาวิจัยระยะยาวแล้วเขาพบว่าอ้าวจริงๆแล้วเวลาผ่านๆไปอย่างเงี้ยการใส่เจลที่เต็มกว่าเนี่ยมันได้รอยย่นที่ต่ำลง
อืม
ในระยะยาวนะครับแล้วก็เนินอกก็จะสามารถคงรูปได้ดีกว่า
ค่ะ อืม
ใช่นั่นก็เป็นเขาเรียกว่า
ก็แปลว่า เทคโนโลยีช่วยเราด้วย
เทคโนโลยีแล้วช่วยใช่ใช่ทำให้
ใช่ค่ะ
สภาพหน้าอกเนี่ยมันอยู่ได้นานมากขึ้น
หนูอยากรู้แล้วไหนๆก็ผ่านมา2เคสแล้วหนูอยากรู้ว่าเคสที่ยากที่สุดสำหรับคุณหมอที่เคยทำมา ยากขนาดไหนแล้วปัญหาของคนไข้เป็นอย่างไรบ้างคะ
เอาแบบเหงื่อตกเลยนะ
<chuckles> เหงื่อตกได้เลยค่ะ
<laughs> เคสนี้ ถ้าเราสังเกตดูจริงๆเต้านมด้านขวานะครับบริเวณฐานอกเห็นไหมครับ
อืมค่ะ
หายไปเลยอะแหว่งหายไปเลยนะแล้วก็มีแผลหดหลังเคสนี้มาจากต่างประเทศนะเขาไปหามาหลายที่แล้วแล้วก็ไม่มีใครกล้าแก้ไขเลยครับ
ค่ะ เดาไม่ถูกเลยว่าเกิดจากอะไรทำไมถึงแบบมันถึง หายไปได้หรือว่ามีคนขโมยไปข้างหนึ่งคะคุณหมอ
แปลกไหม <laughs> คือเขาแก้ไขมาหลายรอบอะ แล้วก็ยังเกิดปัญหานี้ซ้ำๆอยู่แล้วก็แย่ขึ้นเรื่อยๆครับก็เกิดปัญหาพังผืดซ้ำซ้อนมา3รอบแล้วก่อนมาหาอาจารย์นะแล้วก็ตัวเนื้อตรงฐานอกเนี่ยด้วยความที่การผ่าตัดในอดีตเนี่ยคงจะรุนแรงค่อนข้างเยอะก็ทำให้เกิดแผลเป็นล้างแล้วก็ไขมันบริเวณนี้มีการตายด้วย
อันนี้หนูถามนิดนึง ฝั่งซ้ายอะค่ะคุณหมอที่มีปัญหาอะตอนเนี้ยข้างในยังมีซิลิโคนอยู่ไหมคะ
มีครับ
แล้วเขาหายไปไหนอะ
มันเลื่อนขึ้นมันดันขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
แล้วก็ขนาด ซิลิโคนก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องแค่นี้เรา เปิดเข้าไปเนี่ยพบว่า พังผืดรุนแรงมากนะครับเราก็แก้ไขปัญหาพังผืดทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับยังต้องซ่อมแซมเรื่องของเนื้อเยื่อที่ไม่เรียบนะฮะบริเวณฐานอกด้วยโดยการใส่วัสดุพิเศษเข้าไปนะครับทางภาษาแพทย์เราก็เรียก
อืม ค่ะ ค่ะ
ADM จะเป็น
ADM อืม
เคยได้ยินไหมครับ ADM
ไม่เคยเลยค่ะคือแบบ
<laughs> จริงๆมันเป็นวัสดุที่เรามาใช้กันในกรณีซ่อมแซมนะครับ
อืม
บริเวณเนื้อที่บางนะครับอยู่แล้วพวกนี้ผลิตมาจากผิวหนังของมนุษย์จริงนะ
ค่ะ โอ้
แต่ว่าเอาเซลล์ออกแล้วนะครับใช่นะครับก็จะเสริมความหนามาหุ้มตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็ฉีดไขมันเสริมเข้าไปความยากของมันคือว่าเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะต้องกะประมาณทุกอย่างนะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ให้ออกมาสมดุลกันให้ได้ก่อนผ่าตัดอ่ะคุณหมอว่าเราไม่สามารถวางแผนณ
อืมหนูเข้าใจเลยเพราะว่าถ้าสมมุติเราทำข้างหนึ่งแล้วมันมีการอักเสบมากกว่าในระหว่างทำมันก็จะมีการบวมเกิดขึ้นตอนนั้นเรื่อยๆแล้วเราก็
เดี๋ยวนั้นได้ถูกไหม
จะประเมินประมาณยังไงว่าแบบพอมันหายดีแล้วมันจะกลับมาเท่ากันใกล้เคียงมากที่สุด
ใช่ ใช่เพราะเราไม่สามารถจะ คิดคำนวณในขณะวันผ่าตัดมันวันนั้นได้เราต้องวางแผนมาก่อนความยากของมันคืออย่างเงี้ยถึงไม่ค่อยมีใครกล้ารับงานเพราะว่าโอ้โหมันคำนวณยังไงล่ะให้ออกมาพอดีอย่างเงี้ยครับก็จะแก้ไขปัญหาที่มีรายละเอียดอย่างเงี้ยครับที่ว่าต้องมี
อืม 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 พอดี
tools มีหลายๆเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาครับ
แล้วอย่างเคสนี้หนูอยากรู้ว่าระยะเวลาทำนานมากไหมคะคุณหมอ
ก็มากกว่าเดิมหลายเท่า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 ครับแต่ว่าเราก็คิดว่าช่วยคนไข้ได้ดีนะครับเขาก็กลับไปต่างประเทศอย่างแฮปปี้มากใช่
หลายเท่า อืม อืมทำแล้วเราก็ fulfill เนาะเราช่วยเขาได้
ใช่ใช่ใช่
แล้วอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณหมออยากสอบถามมากเลยอันนี้หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้า ไปในวงการแก้ไขแล้ว แล้วเราจะต้องแก้หรือว่าเราอยากแก้ในอนาคต
อ๋อ
อ่ะปีนี้หนูอยากเป็นเทรนหน้าอกนางแบบลดไซส์ปุ๊บอ่ะอีก2ปีมีเทรนมาใหม่แล้วแบบเซ็กซี่เลยหนูก็อยากแก้เป็นครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5เราสามารถแก้ได้บ่อยๆหรือเปล่าคะไม่ควรใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับไม่ควรไม่ควรเพราะว่าเราควรทำ ที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น
อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าไปกระตุ้นร่างกายอะครับมันก็มีการบาดเจ็บไม่มากก็น้อย เรามีความเสี่ยงพังผืดใช่ไหมครับเนื้อเยื่อบางลงนะครับแผลเป็นอีกใช่ไหมดังนั้นเนี่ยก็เตือนสาวๆนะครับบอกว่าไม่ควรจะไหลไปตามเทรนด์มากถ้ามันดีสวยงามแล้วนะครับให้หยุดเลย
ค่ะ อืม อืม
ให้หยุดเลยจริงๆใช้ให้นานที่สุดเพราะว่ามันมีผลทั้งนอกจากค่าใช้จ่ายแล้วเองเนี่ยก็ยังมีผลกับร่างกายด้วยครับ
คุณหมอหนูอยากสอบถามเพิ่มเติมอันเนี้ยนอกเรื่องเลยถ้าสมมุติว่าเราต้องแก้ไขบ่อยๆแล้วมันเป็นการดมยาสลบเนี่ย
อา
ถ้าสมมุติเราดมยาสลบบ่อยเกินไปแบบสมมุติปีละครั้งครั้งครั้งอย่างเงี้ยมันจะมีผลหรือมีปัญหาต่อร่างกายในระยะยาวไหมคะ
ครับ อ๋อ จริงๆไม่มีนะครับใช่การดมยาสลบถ้าทำอย่างมาตรฐานเลยนะ
อืม
ถูกต้องเลยอย่างเงี้ยครับมีวิสัญญีแพทย์มีเครื่องไม้เครื่องมือในสถานที่ที่ดีจริงๆอะนะครับโอ้โฮมีรายละเอียดเยอะมากเขาก็จะมีวิสัญญีแพทย์มีผู้ช่วยมีเครื่องวัดนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม
ทุกๆการหายใจของมนุษย์เรานะ
อืม
แพทย์ก็จะรู้หมดเลยว่ามีออกซิเจนเท่าไรคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไรนั้นเนี่ย
ทุกอย่างก็คือความปลอดภัยเต็มที่สมบูรณ์โอเคอันนี้ไขข้อข้องใจของตัวโมแล้วก็อาจจะแบบคนไข้หรือคนดูทางบ้านด้วย
smooth มากปลอดภัยเต็มที่ใช่ แต่ก็ไม่ควรไปดมเล่นนะครับผม <laughs> ว่างๆเดี๋ยวขอไปดมเล่นอย่างงี้ไม่ได้
ไม่ควรไปดมเลยนะคะ ก็ พยายามหาที่ที่แบบทำแล้วจบหรือปัญหาที่มันแบบตามที่คุณหมอแนะนำเลยคือทำแล้วพอใจพอดีคือจบแล้วใช้ให้มันยาวที่สุด
อา ใช่ ใช่ใช่ครับอืม
วันนี้คุณหมอมีข้อแนะนำกับคนไข้ที่ต้องแก้ไขยังไงบ้างครับหรือว่าอยากเป็นการเสริมครั้งแรกก็ได้ค่ะ
ข้อแนะนำเบื้องต้นเลยก็คือคิดว่าเราต้องศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลดีๆอะครับเพราะว่าวันนี้ข้อมูลมันมากมายไปหมดเลยอะ
ค่ะ อืม
ในอินเทอร์เน็ต
อันนี้หนูเห็นด้วยมากๆเลยค่ะว่าข้อมูลสมัยเนี้ยมันหาง่ายขึ้นเปิดโลกอินเทอร์เน็ตก็เจอแล้วคนรีวงรีวิวก็เจอแล้วแต่มันจะมีข้อมูลไหนบ้างที่ มันเป็นความจริงจริงๆที่เชื่อถือได้จริงๆใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม ใช่ อันนี้ก็เป็นปัญหาของโลกยุคปัจจุบันเนาะซึ่งเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมคิดว่าคนไข้ต้องกรองข้อมูลเยอะๆเลยอะครับ แล้วก็ นอกจากจะไปพบศัลยแพทย์พูดคุยเพื่อได้รับข้อมูลแล้วอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เราควรศึกษาข้อมูลที่แท้จริงทั้งในประเทศจากเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้
อืม
ก็แนะนำเว็บไซต์ของสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับสามารถเข้าไป search ดูได้มีข้อมูลความรู้มีรายชื่อคุณหมอที่ได้รับการอบรมอย่างถูกต้องนะฮะในประเทศไทยนะครับเราอาจจะถ้าเก่งไปกว่านั้นอาจจะไปอ่าน
ได้ค่ะ อืม
journal หรือว่าไปอ่านข้อมูลในต่างประเทศ
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าข้อมูลในต่างประเทศเนี่ยก็มีส่วนช่วยทำให้การตัดสินใจของเราอะดีขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าบางทีเขาก็มีการกรองมาแล้วในระดับหนึ่งในชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วเลยเนี่ยก็ดูผลงานล่ะเข้าไปดูผลงานที่เคยถูกแก้ไขมาแล้วศึกษาให้ลึกหน่อยงานแก้เนี่ยมันแก้ไขอย่างไร
อืม
เพราะเหตุใดถึงแก้ได้
อืม
แล้วผลลัพธ์เป็นอย่างไร
อืม
นะครับแล้วคุณก็ต้องตัดสินใจในที่สุดนะครับว่าเราต้องการแก้ไขจริงๆนะก็ทำให้ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ อืม
ดีหน่อยนะครับเพราะเราต้องใช้อีกยาว
ก่อนที่เราจะจากกันไปคุณหมอได้ยินข่าวมาว่าคุณหมอได้ไปเป็นวิทยากรในประเทศเกาหลีด้วยเป็นงาน KPRS 2024 ด้วยใช่ไหมคะอันนี้อยากให้คุณหมอเล่านิดหนึ่งว่าแบบเป็นยังไงบ้างในงานประชุมเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้ข้อมูลอัปเดตหรือว่าไปแชร์ข้อมูลอะไรที่ประเทศเกาหลีบ้างคะ
ก็ ปกติอันนี้ก็เป็นงานอีกส่วนหนึ่งของคุณหมอนะนอกจากเราผ่าตัด
ค่ะ
รักษาคนไข้ใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งเราก็เป็นวิทยากรด้วยก็แต่จะเป็นเพราะว่าเราทำงานมานานแล้วอ่ะแล้วก็มีผลงานเขาก็รู้จักนะครับ
ค่ะ
นะฮะเขาก็เชิญไปเมื่อหลายเดือนก่อนเขาก็เชิญไปงานเนี้ยเพราะเป็นงานประชุมสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเขาไปก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะเพราะว่าเราไปเนี่ยเป็นหมอไทยคนเดียวในฟอรัม
อืม
ของเต้านมนะครับ
ค่ะ
เนาะจริงๆมีศัลยแพทย์ไทยด้านอื่นๆก็ยังได้รับเชิญนะฮะไปพูดงานด้านอื่นด้วยนะครับอย่างเต้านมเนี่ยเราไปแล้วเราก็
ค่ะ
เป็นหมอไทยกระโดดไปอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วก็มีที่เหลือก็ล้อมด้วยหมอเกาหลี
อืม
<laughs> เป็นวิทยากรแล้วก็ present ผลงานแข่งกัน
อืม
นะครับว่าเนี่ยผลงานของเราเป็นอย่างนี้ของประเทศเราเป็นอย่างนี้นะครับแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับเราก็เอาเทคนิคที่เราผ่าตัดที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับบอกว่าเป็นเทคนิคที่เราคิดว่าเป็นยุคใหม่ของการเสริมแบบใต้กล้ามเนื้อ
อืม ค่ะ
แบบรักษาสภาพกล้ามเนื้อเนี่ยไปโชว์ทางนั้นเนี่ยยังไม่ได้เริ่มที่จะพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาด้วยซ้ำไป เขาก็ต้องการรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วทำไมเราถึงคิดอย่างนี้
อืม เราเลือกใช้อืม
ใช่เขาก็ยังใช้
ค่ะ
เทคนิคอย่างอื่นอยู่เราก็เอาผลลัพธ์เนี่ยไปโชว์แข่งกันว่าผลลัพธ์เนี่ยของใครดีมีข้อดีข้อเด่นยังไงครับก็เป็นการแชร์กันครับก็เป็นความภูมิใจแหละนะครับผมว่าเราก็แบกชื่อประเทศไปด้วยอ่ะ
อืม ค่ะ อืม จริงค่ะ
ชื่อประเทศไทยไปด้วยผมว่าวันนี้เขาก็ recognize นะประเทศเราอ่ะเอาก็จริงนะเขาก็รู้แหละว่าหมอไทย
หมอไทยฝีมือดีค่ะเพราะว่าสาวไทยสวยมาก <chuckles>
มีดีเลยมีดีเลยใช่ ใช่ <laughs> เห็นด้วย
เห็นด้วยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมก็เป็นความภูมิใจครับก็คิดว่าจะทำงานเนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะครับ
สำหรับ EP นี้นะคะบอกเลยว่าได้ความรู้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขหน้าอกนะคะหรือว่าการทำใหม่นะคะบอกเลยว่ามีความรู้แบบเต็มที่สำหรับ EP ต่อไปนะคะเราจะพบกับคุณหมอท่านไหนและ topic อะไรอย่าลืมนะคะติดตาม EP ต่อไปได้เลยค่ะ